สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับการรีวิวสุดพิเศษของรถคลาสสิกในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า กับ Toyota FJ สี่สิบ Jeep สีเงินรุ่นนี้ถือเป็นการกลับมาของตำนาน Jeep ของ Toyota ที่ทั้งคลาสสิกและทันสมัยในคราวเดียว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนครับ เอฟ เจ สี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของ Jeep แบบดั้งเดิมเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน เริ่มจากกระจังหน้าที่คมชัดมาพร้อมซี่กรอบสี่เหลี่ยมเรียงกันอย่างสมมาตร พร้อมไฟหน้าเลดแบบกลมคลาสสิกที่ให้แสงสว่างชัดเจน ทั้งยังมีไฟเลี้ยวแบบเลดบริเวณมุมตัวรถเสริมความปลอดภัยและความทันสมัยให้กับดีไซน์ที่ยังคงคลาสสิก ส่วนกันชนหน้าทำจากเหล็กแข็งแรงทนทาน เหมาะกับการลุยทุกสภาพถนนด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด เรียบง่ายแต่แฝงความดุดันบอดี้สีเงินทำให้ เอฟ เจ สี่สิบ ดูหรูหราและทนต่อรอยขีดข่วนได้ดี ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ สิบหก นิ้วพร้อมยางออลเทอเรนยิ่งเพิ่มความสามารถในการลุยป่าหรือทางวิบากได้อย่างมั่นใจ มาต่อกันที่สมรรถนะเครื่องยนต์ เอฟ เจ สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดห้า ลิตร วี หก พร้อมเทคโนโลยีหัวฉีดตรงทำให้มีกำลังสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ซึ่งช่วยให้การขับลุยทั้งทางเรียบและทางวิบากทำได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างปรับปรุงใหม่แบบ Double Wishbone พร้อมโช้คอัพแก๊สคู่ที่ให้ทั้งความนุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นคงแม้บนเส้นทางครุขระสำหรับคนที่ชอบลุยน้ำหรือฝุ่น เอฟ เจ สี่สิบ รุ่นนี้มีระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถสูงถึง สองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรทำให้ผ่านอุปสรรคต่างๆได้สบายๆ เมื่อเข้ามาดูภายในจะเห็นได้ชัดว่าตัวรถยังคงเอกลักษณ์จี๊ปดั้งเดิมแต่เพิ่มเติมความทันสมัยให้เข้ากับชีวิตประจำวัน เบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบทนทานรองรับสรีระได้ดีแม้เดินทางไกลหลายชั่วโมงก็ไม่เมื่อยมือ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันขนาดพอดีมือ พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วติดตั้งระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบทิศทาง หก ลำโพงให้เสียงชัดเจนพร้อมช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี และ Bluetooth ทั้งยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ Dual Zone ทำให้ผู้โดยสารด้านหน้าและหลังปรับอุณหภูมิได้อิสระ ด้านความปลอดภัย Toyota FJ สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า มีครบทั้งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอส เอ ซี และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้มั่นใจได้ทุกการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้างและม่านถุงลมรวมถึงเซ็นเซอร์จอดรถด้านหน้าและหลัง ช่วยให้การจอดและการเข้าออกพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย เรื่องของพื้นที่เก็บของ เอฟ เจ สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ถือว่าจุใจพื้นที่กระโปรงหลังปรับพับเบาะได้ หกสิบต่อสี่สิบ ทำให้สามารถบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่หรืออุปกรณ์ลุยป่าได้อย่างสะดวก โดยไม่กระทบต่อความสบายของผู้โดยสารด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของรอบคัน เช่นที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของใต้เบาะและช่องเก็บของบนคอนโซลกลาง สำหรับราคา Toyota FJ สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า สีเงินรุ่นนี้เริ่มต้นที่ประมาณ สองล้าน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสมรรถนะและความคลาสสิกของจี๊ปดั้งเดิมรวมถึงการออกแบบที่ผสมผสานทั้งความทันสมัยและความทนทาน เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถ SUV คลาสสิกแต่ไม่อยากสละความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ สรุปเลยครับ Toyota FJ สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า เป็นรถจี๊ปที่ตอบโจทย์ทั้งความคลาสสิกและสมรรถนะการลุยอย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกสวยงามแข็งแรงทนทานเครื่องยนต์แรงและขับขี่มั่นใจ ระบบภายในสะดวกสบายทันสมัยพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรถจี๊ปสีเงินที่ดูหรูหราแต่ยังคงความดุดัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าต่อการลงทุนสำหรับใครที่ชอบรถลุยรถคลาสสิกหรืออยากมีจี๊ปสักคันในคอลเลกชัน FJ สี่สิบ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นอื่นๆอีกมากมายขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ